สวัสดีครับ น้องอีสเตอร์กับพ่อศูนย์ครับ วันนี้มา present งาน ที่ Napas Art Gallery Napas Art Gallery อยู่ที่ไหน อยู่ที่ปอโตเดอภูเก็ต ปอโตเดอภูเก็ตเป็นห้างที่ เหมือนพื้นที่ สมมติว่าเราเดินออกไปนอก ร้านค้า นอก Napas Art Gallery นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มองเห็นท้องฟ้าได้เลย เห็นแดดเห็นอะไรแบบนี้ได้เลยครับ เหมาะแก่การมาเดินเล่นๆ แล้วก็มาบางคนมาเล่นสเก็ตบอร์ด บางคนมาปั่นจักรยาน บางคนเอามามามาเลี้ยงอะไรแบบนี้ครับ ที่นี่เป็น Napas Art Gallery วันนี้น้องอีสเตอร์มาเป็นกำลังใจพ่อ นะครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์ ที่ ที่เท่าไหร่ลูฟี่ <laughs> วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ประมาณสิบเก้าใช่ไหมครับ สิบแปดหรือสิบเก้าลูกวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
ศุกร์สิบเก้า
ศุกร์ที่สิบเก้าเนาะเรามา present ภาพเขียนสีน้ำมัน ภาพนี้พ่อแม่แล้วก็ น้องอีสเตอร์ไป เที่ยวที่นี่กัน บ่อยๆ เพราะว่าเป็นแถวลายัน ซึ่งไม่ไม่ไกลจากที่นี่จากที่ Napas Art Gallery แล้วก็จากที่บ้านพักของเรานะครับ เราก็ใช้เวลา ไปเที่ยวตามธรรมชาติ เพราะว่าเสน่ห์ของภูเก็ตนั้น จะกึ่งเมืองกับกึ่ง กึ่งเขาเรียกอะไรอะ บ้านบ้านที่อยู่เขาก็อยู่กันแบบสไตล์ภูเก็ต แบบดั้งเดิมอะไรแบบนี้ครับ บางคนก็ประกอบอาชีพเดิม สับมะพร้าวอะไรกันอยู่เลย หาปลาอะไรกันอยู่เลยครับ ใกล้ๆแถวนี้นะครับ แต่ว่าในโซนนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวแล้วก็ ใครบ้างลูก แล้วก็ เป็นประชากรแฝงของชาวต่างชาติเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็จะมี บ้านมีวิลล่าที่หรูหราแถวนี้นะครับ แต่ว่าที่นี่เป็นคลองลายัน เป็นสีน้ำมัน บนผ้าใบนะครับ ขนาด ยี่สิบห้าคูณสามสิบ เซนติเมตร เป็นลักษณะที่ อุยุอายะนะครับ ภาษาอีสานบอกอุยุอายะก็คือ มีความเยอะแยะมากมายของเส้นสายกิ่งไม้ และก็ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เขาจะอุยุอายะ เขาจะ ฟันกันพันกันของกิ่งไม้อะไรไปหมด เป็นสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ มันเป็น เวลาที่เราเขียนสิ่งนั้น เวลาที่เรา มองสิ่งนั้น เรารู้สึกว่ามันมันเป็นชีวิต จริงของของ ทั้งมนุษย์และสัตว์ และก็ธรรมชาติบนโลกนี้ ภาพนี้เพิ่งเขียนเสร็จมันมานะครับ เราก็จะ นำเสนอที่ Napas Art Gallery by Easter มาดูใกล้ๆเลยครับ ดูใกล้ๆ ใกล้พอหรือยัง เราจะเขียนอีลูปตุบตับอุยุงยะปูดปูดเกตเปตนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ Napas Art Gallery by น้องอีสเต้ขอลาไปก่อนโบกมือลูก บาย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 